สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาจริงๆวันนี้ Channel Fanboy มาแบบมากันสามหน่อเนาะเพราะว่าจริงๆคือที่ต้องเรียกทุกคนมาเร็วๆตอนนี้คือเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อตอนเย็นประมาณ 6 โมงเย็นน่ะเราเห็น Twitter อื้ออึงมากจนถึงขั้นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งก็คือ ViceVersaTrailer คือจริงๆอ่ะเราเคยคุ้นกับเนาะ ViceVersaSeries ก็คือรักสลับโลกอ่ะตั้งแต่ตอนที่เราทำ reaction GMMTV 2022 แล้วเนาะใช่ก็คือนำแสดงโดยเขาเรียกอะไรนะ JimmySea โอมณนนท์อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่เราอยากดูมากๆในปีนี้แบบหนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นเลยแล้ววันนี้ครับคือซีรีส์ตัวนี้มี Official Trailer ออกมาแล้ว
มาแล้วว่ะ
เราไปดูกันไหมพร้อมไหมพร้อมไหม ป่ะงั้นเราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ผมเคยคิดนะ ว่าโลกคู่ขนานน่ะ มันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็ในนิยายเท่านั้นแหละ จนกระทั่ง จมน้ำตาย
เดี๋ยวก่อน
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา อยู่ในร่างคนอื่น บนโลกอีกใบ
อ้าว
ขอต้อนรับสู่ สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
สมาคมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ
อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
ไอเทสเป็นไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลย
กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ
พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
คำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะ ใช้หัวใจนำทาง
ไอเนี่ยชื่อไอทันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเจ้าของร่างเนี่ย
แต่ติดอยู่นิดเดียว
นี่ใช่ไอทันแน่วะ ไอทันที่โลกโน้นอะมึงชื่ออะไรวะ
โลจังวะ
กูให้ทาย
แจ็คปะ
มั่ว
งั้นก็โรส
ไม่ใช่เว้ย
ไอแดง
แดงบ้านมึงดิ
แล้วเราสองคนเนี่ย ไม่คิดกันบ้างเหรอ
ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้มันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงหน่อย กูว่าหัวใจมึงไม่ได้ใช้งานมานานสักพักใหญ่เลยว่ะ
พวกมึงนี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอ่ะ
ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอ่ะบทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
ก็มึงเคยบอกนี่ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอ่ะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ
แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกันซะเองนะ
ถ้ามันใช่นะเว้ย เรากลับกันไปนานแล้ว
ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
มึงกำลังขโมยชีวิตคนอื่นนะเว้ย
แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอ
มึงนี่แหละทิ้งกู
ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละ
มึงว่าเราสองคนอะ ข้ามโลกมาเรียนรู้อะไรวะ
เดี๋ยวมึงหาอะไร
ทิชชู่ไงกูเลอะขนาดนี้
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูเช็ดให้มึงเอง
ไอ้
โอ้
ไอ้
แรงมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นไงล่ะ
อะไรก่อน
เป็นไงล่ะรวบรวมสติก่อนไหม
ง่ำอะไรก่อนง่ำอะไรก่อน
แล้วเธอสังเกตว่าไอตอนสุดท้ายเอาตอนสุดท้ายก่อน มีการแบบยื่นปากไปแบบอย่างนี้แทนด้วยนะ
ใช่
สังเกตเหรอ
เห็น อะไรยังไงอะไรยังไง
สองรอบใช่ไหมเมื่อกี้สองรอบ
เออ
สองรอบ
โม่
นอกบทหรือเปล่า
นอกบทหรือเปล่านะ
อุ้ยแต่น่าดูอ่ะ
เราตั้งใจอยากดูอยู่แล้วแต่ตอนนี้เป็น official แล้ว
น่าดูมาก
ใช่ซึ่ง <laughs> นิยายอยู่นี่จ้ะ
แรงมาก
ไม่แต่คือแบบพูด
ก่อน
ไม่ใช่เพราะว่าแบบพูดในฐานะแฟนนิยายด้วยอะไรเงี้ยคือมันมีหลายหลายหลายสิ่งที่แบบ ไม่เหมือนในนิยายแหละเพราะว่าจริงๆเอางี้ ถ้าใครเป็นแฟนนิยายก็เดี๋ยวปล่อยนิยายไว้ก่อนอันนี้เป็นเวอร์ชันซีรีส์ไม่ต้องอ่านนิยายแต่มาดูซีรีส์เลยก็ได้เรามาคุยเรื่องซีรีส์กันดีกว่ามา
โอเค อันดับแรกเลยฉันสงสัยอยู่อย่าง
ตัว Official Trailer เนาะมันแบบมันเปิดมาเลยอะไรเงี้ย คือเปิดมาเลยว่าแบบ เหมือนน้องซีเนาะที่เขารับบทเป็นทะเลอย่างเงี้ยเขาก็แบบมานั่งตัดพ้อหรือแบบมานั่งคิดว่าแบบ เขาคิดว่าแบบโลกนี้มีแต่ไอ้โลกคู่ขนานมีแต่แบบในซีรีส์หรือในนิยายแต่มันเกิดกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคำถามหนึ่งคือ ตอนคนเรา ว่ายน้ำใส่แว่นตา ด้วยเหรอ ผมเมื่อกี้ฉากจมน้ำอ่ะน้องใส่แว่นตาอยู่
ครับ
ลืมถอดลืมถอดจมพอดีแว่นไม่หลุด
อ๋ออาจจะแบบว่าไปว่ายน้ำแล้วจมพอดีป่ะ
ไม่
จมตกน้ำจมน้ำ
ใช่แว่นมันก็เลยยังแบบ
เออก็เลยยังไม่คา
อย่างฉันเนี่ย
ไม่ใช่แต่มันคือจมทะเลนะเธอ
อยู่
ใช่ถ้าฉันไปเที่ยวทะเลฉันก็คงใส่แว่นแหละเพราะว่าฉันมองไม่เห็น แล้วถ้าจมไปในน้ำออกเล่นเหรอถ้าเล่น
แต่หมายถึงว่าเล่นน้ำทะเลอ่ะ อืม
ถ้าเล่นฉันไม่ใส่นะ แต่มีคำถามอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเล่นก็เล่นแบบมองไม่เห็น
คำถามอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมจมน้ำแล้วถึงมีบาดแผลตามหน้าตามตัวตามหัวที่ปาก
ไม่เขาไอ้นี่ไงเขาทันเอ้ยเขาเรียกนะเขาข้ามโลกมาแล้วแล้วโลกที่เขาข้ามมาเขามากลายเป็นน้องโอมไง
อ๋อหมายถึงน้องโอมเนี่ยอาจจะ ไปชกต่อยหรือประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
ไม่ ไม่น่าใช่ป่ะเพราะเราแอบสังเกตไม่ใช่เพราะว่าตอนที่เราพอเราข้ามโลกมาเสร็จแล้วว่าแอบสังเกตได้ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะแอบจะมีรอยแปะ
ใช่
แปะ
แต่
อืม
เนี่ยเออแปะที่หัวเหมือนผ้าก๊อซแปะหรืออะไรแปะ
ที่หัว
ทุกคนเหรอ
เนี่ยหลายคนไม่ใช่คนเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่น้องซีคนเดียว
อืม
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องแอบไปสังเกตอีกทีนะเพราะให้แอบสังเกตว่ามันเห็นหลายคนไม่ใช่แค่คนเดียว
ใช่ก็ต้องมาดู
อ่าอ่าอ่า
อ่า
งั้นไม่งั้นแสดงว่าเงื่อนไขของการข้ามโลกมาแสดงว่าแบบอาจจะต้อง ประสบอุบัติเหตุพร้อมกันเช่น วันที่หนึ่งกับวันที่หนึ่ง เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ข้ามโลกกันมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอมอาจจะโดนแบบรถชนมาน้องซีอาจจะจมน้ำก็ข้ามโลกกันมาอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ประมาณนั้นอุ้ย
คำถามอย่างหนึ่ง การข้ามโลก ซีข้ามมาฝั่งเดียวหรือโอมข้ามไปฝั่งนู้นด้วย
พูดได้เหรอ
เฮ้ย
ในนิยายจะไม่เหมือนซีรีส์ก็ได้
เออโอ้
อ๋อไม่ไม่อันนี้คือแค่เป็นคำถามสงสัยเฉยๆว่า
ก็ ก็ตั้งเป็นคำถามไว้
ตัวซีรีส์ มันจะสลับกันอย่างนี้หรือแค่ซีย้ายมาสิ่งฝั่งนี้อย่างนี้
อืม อาจจะต้องสลับกันไปเลยหมายถึงว่าแบบ
อืมมันต้องข้ามอย่างนี้ป่ะ
ด้วยตัววิญญาณข้างในอะสลับกันแต่ร่างอะร่างเดิม
อืม
ถ้าสลับกัน
อืม
อ่า
อย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีเรื่องฝั่งนู้นอีก
ใช่
ใช่
ที่โอมเล่นฝั่งนู้น
โอมข้ามไปเป็นตัวซีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ใช่ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือเมื่อกี้คือพอเขามีแบบ โอมณนนท์ด้วยเนาะคือเคมีโอมณนนท์น่ะ
อืม
ดีตั้งแต่แค่เพื่อนครับเพื่อนแล้วคือแบบพอมาเรื่องนี้ก็คือแบบ
ใช่
ถูก
ก็ดีคือน่ารักแต่มันมี in detail นิดนึงคือ ด้วยตัวน้องซีเนาะเขาเจาะหูด้านซ้ายเนาะ แล้วเขาใส่ พอโอมอ่ะ แบบเหมือนเขาเรียกเหมือนภาพที่ซ้อนทับกันอยู่อ่ะโอมก็เจาะหูเหมือนกัน ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่แบบ ก็น่ารักดีก็สังเกตได้
อืม
แล้วประเด็นคือฉากที่ณนนท์เขาแบบดีดกีตาร์เนาะ
อุ้ยดี
ใจเจ็บ
นาโนน
ณนนท์คือณนนท์
ณนนท์คือณนนท์
นาโน
นี่คือ character ณนนท์โดยแท้
น
True
นาโนเอง
จริง ณนนท์
อืม
น่ารัก
แต่ว่า ชอบ
Triple N
อย่างหนึ่งที่ชอบของอันนี้นะชอบเวลาที่เขาสลับตัวกันนะไม่ใช่สิ เหมือน
ใน
เวลาฉายอ่ะ
เงาในกระจก เงาสะท้อนใช่ไหม
อ่า คือฉายผ่านเลยวุบแล้วก็สลับจากซีไปเป็นโอมสลับจาก หมอจิมมาเป็นณนนท์อย่างเงี้ย
มันเป็นณนนท์
เออเขาสลับเนียนแล้วแบบฟึบนี้
จริง แต่เมื่อกี้พอพูดถึงหมอจิมมี่แล้วแบบ หล่อเนาะไอฉากเปิดตัวที่แบบถอดแว่นตากันแดดอะโอ้ย
หมอจิม
หล่ออะหล่อแบบตะโกน
ยังย้ำเหมือนเดิมหมอจิมขาวมาก
ขาวมาก หล่อมากแล้วก็แบบแต่ขำตรงที่ฉากที่แบบเหมือนแบบที่เขานั่งกินข้าวกันเนาะแล้วเขาถามว่าแบบอะไรนะอีกโลกหนึ่งชื่ออะไร อะไรนะแจ็ค โรสไอแดง
โล
เออ
ไอแดงสู้ชีวิตมาอีกแล้ว
ทำไมอะ ทำไมเดี๋ยวนะ อ๋อ เขาไม่ให้รู้เหรอ
ไม่
ว่าอีโลกชื่ออะไร
งั้นแอบอ้างอิงตามนิยายนิดนึงคือ เหมือน ตัวหมอจิมมี่เองที่เขามาที่เป็นร่างเดียวกับณนนท์เนาะคือในโลกที่แบบตนข้ามมา เขาชื่อปกรณ์ ตัวปกรณ์อ่ะคือชื่อของโลกที่เขาข้ามมาแต่ จิมมี่เองอ่ะไม่ยอมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้โลกเก่าอ่ะที่เคยอยู่อ่ะชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาเป็นใคร
มันเลยเป็นเหมือนแบบ ถ้าในตอนนั้นที่อ่านใน Read a Write หรือแบบในนิยายแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบทุกคนพยายามเดาชื่อว่าจริงๆแล้วพระเอกเรื่องเนี้ย ชื่ออะไร
อ๋อ
ใช่
ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ใกล้ตัวกับปกรณ์
มัน ใช่
อะไรแบบนี้
ใช่
อ่า
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าถามว่าชื่อแจ็คชื่อโรสชื่อแดงอะไรเงี้ยน่ารัก
แสดงว่าถ้าเราดูซีรีส์เราก็ต้องมาเดากันอีกว่าเฮ้ย ใครนะ
ชื่ออะไร
เอ
ว่าชื่ออะไร
อเอ้ยน่าสนุกน่าสนุก
แต่เขาเรียกอะไรนะ มีนิดนึงเนาะ ที่พี่เอ๋มณีรัตน์มาเนาะมาเล่นอะไรเงี้ยตอนแรกอะที่เราจำได้ว่าที่เราเคย reaction ไป ตอน GMMTV 2022อะคือจะมีเฉพาะหมอเจี๊ยบลลนาคนเดียวตอนนี้มี
ใช่
ใช่
ทั้งหมอเจี๊ยบแล้วก็พี่เอ๋
ยังไม่เห็น
ใช่
แต่คำถามคือ ถ้าแบบพี่เอ๋มาเซอร์ไพรส์แบบหมายถึงว่า มาเป็นตัวละครเพิ่มหรือน้องน้ำตาลมาด้วยอย่างเงี้ยจะมีใครใน
อืม
GMMTV มาอีกไหมเพราะโดยส่วนตัวเนาะเราก็แอบแบบมีการ follow เขาเรียก IG น้องๆอะไรเงี้ย คนเข้าที่กองเนี้ยจะทั้งตึกแล้วมั้ง คนเข้าเยอะมากหมายถึงว่าแวะเวียนไปเพราะว่าเหมือนตัวละครในเรื่องเนี้ยใครจะไปก็ได้
เอาละ
หมายถึงว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับบทเป็นใครก็ได้อะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครข้ามมาบ้างใครข้ามไปไหนอะไรเงี้ย เก็ตปะ
อืมอืม
แล้วถ้าใครอ่านนิยายอะไรเงี้ย อาจจะมีความลุ้นแบบเราเนาะ คือว่าพี่ค่ายพี่เติร์ดแห่งทฤษฎีจีบเธอผลงานเขียนของคุณจิตติเรนอะจะมาหรือเปล่าเพราะว่าในนิยายมา สารวัตรไทยจะมาหรือเปล่าจากเพราะเรายังคู่กัน ของคุณจิตติเรนเหมือนกันมันเหมือนเป็นจักรวาลของคุณจิตติเรนเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ฉันขอแอบโกรธ
อะไร
โกรธใครล่ะโกรธทาง GMM
โกรธทำไมไหนพูด
เรื่อง
ในการทำ
สิ
trailer มาให้ฉันอันนี้ตัดฉากที่
ทำไม
ทำไม
ฉันชอบที่สุดไป จาก
คือ
pilot ฉากสอนยิงธนู
อ๋อเออ
ทำไมตัดออกฉันอุตส่าห์รอดู
ฉากสอนยิงธนูเนาะ
moment
เดี๋ยว
เดี๋ยวแต่เขาแป๊บนึงนะแต่เขามี moment ในอ่างน้ำนะเธอ
อ่ะ
อืม
ให้อภัยเฮ้ยแต่อันนั้นก็มี
อืม
อันนั้นเป็น moment ในอ่างน้ำที่แบบวันมืดๆหน่อย
จำได้จำได้จำ
อันนี้สว่างไง
อืม
อืม แต่แป๊บนึงนะแอบแบบแวะฉาก moment อ่างอาบน้ำนิดนึง ฉันรู้เลยว่าสปอนไหนจะเข้า
นี่คือเรานอกจากเราต้องคาดเดาชื่อของพระเอก แล้วเราต้องมาคาดเดาสปอนด้วยใช่ไหม
มันไม่ต้องคาดเดาคือมันรู้อยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเราก็ใช้อยู่แหละเราก็เลยจำขวดได้
รู้เลย
ไม่แต่ของเขา
<laughs>
อืม
ดีจริงของเขาดีจริง
อืม
แต่ก็พร้อมจะซื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยว
ก็
support น้องอะไรเงี้ย น่ารักแต่
รอดูกัน
ความเคมีเคใจของ
โอ้แต่น่ารัก
JimmySea นี่คือแบบ มานะ
คือ
ดีอยู่นะ
วันที่ทำวันที่ดู pilot อะ
อืม
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเคมีนี้นะ
อืม
แต่พอดู Official Trailer นะ อืม มันได้
งำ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 
แล้วมันไม่ใช่เคมีของแบบของการแสดงอะพี่มันเหมือนเขาแบบเขาใช้ชีวิตอย่างนี้กันอยู่แล้วสองคนเนี้ยมันแบบ
อืม
มันธรรมชาติมากเลยอะ
มันมีความเรียวอีกแล้วไงมันมีความเรียวไง
มันเลียวมันแบบงำงำงำอะ
เออ
แล้วหนูอะ
งำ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 
<laughs>
ไม่สามารถ
อุ้ย
move on จากการที่แบบไอตอนแรกก็คือเช็ดแบบไปรอบหนึ่งแล้วใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วรอบที่สองตอนง่ำง่ำอะ
เออเออ
ปากน้องซีมันเผยเพเยอะไปแบบไปจุ๊บอะหนูแบบ
เออ
ธรรมชาติ ลูกอะ
ลูกเธออ่ะ
เลี้ยงได้แค่ตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไอ้ลูกฉันเนี่ย
เลี้ยงได้แค่ตัว
อืม เฮ้ยแต่น่าดู
น่ารักน่ารัก
เริ่มเมื่อไหร่นะ16กรกฎาคม
16 กรกฎาคม
16 กรกฎาคมใช่ก็ สองทุ่มครึ่ง อะไรเงี้ยมาวันเสาร์
วันเสาร์
แต่แปลกเนาะอันนี้คือมาวันเสาร์แล้วก็ ทุกไม่มีการดูย้อนหลังในแอปพลิเคชันอื่นแต่ดูย้อนหลังผ่าน YouTube
YouTube
ทั้งไทยและต่างประเทศ
ก็คือจะดูช่องทางทาง GMM 25แล้วก็ YouTube พร้อมกันทั่วโลกถูกไหม
ใช่ย้อนหลังถูกต้องย้อนหลังผ่าน YouTube ด้วยตอนถ้าไม่จำไม่ผิด สี่ทุ่มครึ่ง หรือ ห้าทุ่ม อะไรเงี้ย รอดู
อืม
อยากดูแล้วว่า อ๋อ อีกเรื่องนึงที่จะไม่พูดไม่ได้ เพลง
อืม
สังเกตไหม
ใครร้องอ่ะ
เสียงเหมือนจะคุ้นฉันฟันธงว่าซีร้องเพราะว่าเสียงคล้ายซีเลย
เออแต่เสียงคล้ายซี
ใช่ไหมต้องเป็นเสียงลูกเราแหละ
คือเอาจริงๆนะตอนเนี้ยวันที่เราอัด react กันเนี่ยไอ้วันที่เราอัด react official trailer เนี่ยมันก็29แล้วนะ เท่ากับว่าเรารอ2อาทิตย์เนาะ
ใช่ก็คือวันที่ปล่อยเลย
2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์ใช่
เนาะเราก็รอ2อาทิตย์เนาะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
และ ใช่ ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูกันว่าจริงๆจะเป็นยังไงบทสรุป EP 1 EP 2 ถึง EP สุดท้ายมันจะมีอีกกี่ EP เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วก็แอบฝากไว้นิดนึงเนาะว่าหลังจากที่เราทำ Official Trailer แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์คุณจิติเรนเนาะเดี๋ยวเราเอามาปล่อยให้ดูเพราะว่าแบบเราสนใจเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็คือ ViceVersaSeries รักสลับโล่ก
ใช
ไปปั่นวิวให้ปังๆนะคะ ViceVersaSeries เนาะ
ใช่
มีอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็ ข้อมันน่าจะ
ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ
ครบถ้วนเนอะตาม trailer ตรงนี้เนอะ จะได้มารอดูว่าของจริงยังไงแล้วก็มาดู
ใช่เดี๋ยวเราค่อยมารอดู EP 1 กัน
พวกเราสัมภาษณ์
คุณจิตเรียน
ผู้เขียน นิยายเรื่องนี้ Vice Versa จาก คลิปหน้า
ใช่
ขอ fast forward ได้ไหมแอบอยากดูเคมีคู่นี้แล้วอะ
เนาะ
รู้สึกมันโดนใจยังไงบอกไม่ถูกอะ
น่ารัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่า ถ้าเบลบอกว่าอันนี้คือยิ่งกว่าเรียวเพราะน้องเป็นแบบนี้เนี่ย ในซีรีส์จะขนาดไหน
มันแบบ ลูกฉันแบบ ธรรมชาติมาก
นั่นแหละประเด็น
เฮ้ย
คือนึกออกไหมพวกเราจะโดนตกง่ายๆกับคนที่มันเรียวสุดๆจริงๆอ่ะ
จริง
โดยที่แบบเหมือนมันไม่ต้องแสดงอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเอาตัวเองมาเล่นเฉยๆอ่ะ
หนูบอก จริงหนูบอกเลยนะคือแบบ ซีเป็นคนที่ตกคนง่ายมากจากแบบ จากความยิ้มจากความสดใสแล้วบทจิมคือคนที่แบบคือคนหล่อที่แบบหล่ออ่ะตะโกนเลยอ่ะ
อืม
หล่ออ่ะอะไรเงี้ยมันแบบ หนูว่าเรื่องนี้ปัง ปังแน่เพราะว่าอะไรฉากสวย
ฟังแน่นอน
location ดีเสื้อผ้าสีเสื้อผ้าเนี่ยทุกอย่างเลิศ เรามารอดูกัน
ใช่
อืม
และอย่างที่เบลบอกว่าปังแน่นอน
16ก็ ปังแน่นอน16กรกฎาคมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับทุกคนงั้น
ใช่แล้วเราดูพวกเราด้วยพวกเรา react แน่นอนจ้ะ
จัดไป
แน่นอนเดี๋ยวเจอกัน โอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปรอดูกันอีกทีนึงแล้วก็ฝากบทสัมภาษณ์ของคุณจิติเรนในส่วนของตัว Vice Versa ด้วยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยประมาณอาทิตย์หน้าแหละก็งั้นวันนี้ Channel Fanboy นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์กันได้นะแล้วก็ของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG TikTok เขาเรียกอะไรนะ YouTube แล้วก็ตัว Clubhouse นะครับสามารถพูดคุย Follow กันได้ชื่อเดียวกันทั้งหมดก็คือ Channel Fanboy วันนี้พวกเรา3คนนะครับขอลาไปก่อนนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บบ๊ายบาย
บายจ้าบายจ้าหล่อมากเลยซีก็หล่อมากด้วย